สวัสดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อัปเดตอีกเนาะ EP 2นั่งอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง บ่ทันได้เจ็บแรงเนาะ เจ็บหุ่มๆ
เจ็บหุ่มๆแต่ว่าปวดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่า
อยู่ไทย
มูกเลือดก็ออกเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าออกค่อยๆนะ มันคือเราเป็นเลือดหั้นแหละ คือมันก็ไหลเลยจั่งซี้นะ ประมาณนั้นเนาะ ก็เจ็บก็ปั้นหั้นเนาะ ลูกปั้นหั้น ลูกปั้นมาก็ถี่อยู่ แต่ว่าหัดค่อยๆ หัดเจ็บค่อยๆ หน่วงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เซา บิดมาแล้วก็เซา บิดมาแล้วก็เซาจั่งซี้นะ โอ้ พอสิเจ็บแรงพี่น้อง เดี๋ยวก็รอหมอเนาะ หมอแบบว่าสิมาตรวจอีกทีหนึ่ง ไปตรวจกับหมออีกทีหนึ่งเนาะ ตอน 2 ทุ่มนี่แหละพี่น้อง 2 ทุ่มหมอสิ
ตอนนี้จักโมง
นี่ก็ 2 ทุ่มแล้วแหละ แต่ว่าหมอบ่ทันมาเนาะ นี่ 2 ทุ่ม 15 นาทีละ
มันตน
ก็เลยบ่ทันได้ไป
อันนั้นป่าเนาะเห็นเราเป็นอะไรสองโต้
นี่บรรยากาศมี
น้องเขาจะมาไหลเธอเดียวสอง
น้อยๆแม่แล้วก็ป้านอนนำกันสามคน
สี่
สี่ เออ มาลืมข่อย
<laughs>
หากับผู้เยอะสอง
เออ ลืม
ลง
อาการ
ดอกนี้
ก็เจ็บค่อยๆไปเลยพี่น้อง มันบ่ทันเจ็บแรง หมอเพิ่นก็เบิ่งไปตามอาการนี่แหละ มี FC เม้นว่าถ้าเจ็บบ่แรงก็เพิ่นก็สิให้กลับบ้านเนาะ
<laughs> สิแม่นนั่นแหละ
อันนั้นถ้าเจ็บบ่แรงนะเพิ่นสิให้ไปนอนพักอยู่บ้านก่อน FC ว่า
อ่า
คันเจ็บค่อยๆนะ เพราะว่ามดลูกมันบ่ทันได้เปิด มันสิรอ มันสิเหิง ถ้าเจ็บแรงๆ
อ่า
แต่กรณีของข้อยนะ มันหัวบ่กลับพี่น้อง คันสิรอเจ็บก็คือสิยากหั้นแหละเนาะ สิเจ็บสิทรมานเหิงหั้นแหละเนาะ
อัน
ของมัน
เมียอัน
เอียงๆหั้นนะ
ร้านข่อยน้อย
มันกลับเอียงๆพี่น้อง
มันบ่เจ็บบ่หยังมีแต่มันมาปาด
มันแบบว่า สิเอาบ่าลงหั้นนะ มันบ่ได้เอาหัวลงหั้นนะ
มัน
เออ
มันสิเอาทางข้างลงเนาะหมอเพิ่นก็มาตรวจเบิ่ง
มันก็กลายเดือนไป
เออคันใกล้เดือนเพิ่นก็ปาด
แล้วว่า เสลียง
คันบ่เจ็บ
คือกันกับ
นี่มันก็สิ
เคส
นี่ก็สิใกล้
มีเคสคือกันกับข้อยคือกันพี่น้อง คนที่ท้องเสลียงคือกันกับข้อยหั้น มันสิเอาบ่าลง มันบ่ได้เอาหัวลงหั้นนะ เอาทางข้างลง ก็ต้องผ่าเนาะพี่น้อง ได้ผ่าก่อน
เอาพวกก็
นี่ก็พังเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด ก็อยากให้ผ่าไวๆหั้นแหละเพิ่นก็รอก่อนเนาะ รอให้หยังแหม น้ำคาวปลาบ่ เออ รอให้น้ำคาวปลาออกก่อนเพิ่นว่าบ่ หมอนะ แพทย์นั่นแหละ จั่งซี้ <laughs> จักแพทย์จักหมอหั้นแหละเนาะ <laughs> บ่จักว่าผู้ใดเป็นแพทย์ผู้ใดเป็นหมอดอกพี่น้อง มันคือกันเบิด
แกก็หมก
เราก็เบิ่งบ่ออก
แกก็หมกคือกัน
นี่เด้ อยู่เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาตรวจอีกเนาะพี่น้อง ออกไปอีก ออกไปแล้วบางอย่างนี่ ก็หมอบ่ทันมาอะ เพิ่นก็เลยให้เข้ามาคืน แล้วก็เห็นแต่คนท้อง คนท้องนี่มีบักหลายมันหนึ่งพี่น้อง เต็มอยู่
ออกมื้อละ10ละ20คนมื้อหนึ่งเกิด
เนาะ มื้อหนึ่งเกิดเป็นเท่าไหร่
จักสิว่าเท่าใด
แต่ต้น เทิงเกิดเทิงตายเนาะ
<laughs>
เกิดมือลอยตายมือ
อันนี้
เกิดมื้อด้อยตายมื้อพัน
ตอนสิเกิดก็ทรมานเนาะ
ผู้ชาย ผู้ชายแห่งได้กูไม่ยิง
เจ็บจนสิเป็นสิตาย
เออบัดอยู่บ้านนี่บ่
แต่ไม่ยิงได้กูผู้ชาย
ตอนสิตายก็ทรมาน
บัดอยู่บ้านนี่บ่รู้จักว่าไผเจ็บว่าบ่รู้จักบ่มีผู้คนถือผ้าบ่มีคนเจ็บ อันมาโรงหมอเต็มมายา บัดแต่อยู่บ้านโอ้ยบัดแต่สิบ่เจ็บบ่เป็น <laughs> มาเจ็บเป็นมาแล้วโอ้
มาโรงหมอนี่พี่น้องเอ้ย
เต็มอายะเด้อ
ผู้ใดอยากไปบวชนะมาโรงหมอมาเบิ่งเด้อ ปล่อยวางได้ไวโลด
อืม
มาเห็นคน จั่งใดก็หนุ่มก็ตาย เฒ่าก็ตาย บ่เฒ่าก็ตาย นี่ปล่อยวางได้ไวโลด ผู้ใดอยากปล่อยวางคือพระอาจารย์บอกนะ ไปโรงบาล ให้มาเบิ่งโรงบาล จั่งสิรู้ว่า เจ็บเป็นเป็นแนวใดเนาะ ความตายมีอยู่ซุคน บรรยากาศเงียบๆเหงาๆบ่มีไผ จักสิอยู่จักมื้อ 2-3 มื้อหั้นแหละ
ได้มือหนึ่งนะ
พอได้ข่าวน้อยๆวะ
นอนหอน อาบน้ำคอดีน
เออ <laughs> เออ อาบน้ำคอดีนพี่น้องน้ำ
อาบน้ำคอดีน อยู่บ้านเฮาบ่ได้มีอีใด
เออ น้ำอยู่นี่คือน้ำอยู่กรุงเทพเด้พี่น้อง
มันจะขาวบ่อยากเมื่อดอกเขาได้ขาวเนี่ย
เห็นบ่ขาวค่ะ น้ำอยู่นี่บ่ติบ่ให้เฮ็ดบ่ได้ให้ผิวแห้ง โอ้ก็แห้งคือเก่า <laughs> แห้งอยู่เราก็อาบมื้อหนึ่ง
หามื้อก็เหมือนอยู่ดอกคันอาศัยความขาว
มื้อได้เติบหั้นแหละ
อาศัยความกินที่ว่านี้
เหลือแต่กระดูกกับบัดนี้ มีห้องแอร์เนาะ นอนแอร์พี่น้อง
อาศัยความขาวนี่ได้ หามื้อก็ขาวเหมือนเติบ สิเอาขาวหรือสิเอาหยัง
น้ำคอดีนบ่ เอาตัวรอดพี่น้อง
เอากบงามซะบ่
เห็นว่าแพทย์หมอมีแต่คนขาวๆเนาะ
ท้องแห้งก็ยามันบ่
เนาะ
เออท้องแห้งก็อย่าเอาขาวก่อน
น้ำสะอาดซิวเจ้าบ่มีดอกเขาหน่อย
อยู่
ซิวรถดูได้ค่ะ
สิมาอยู่เฮิงๆนะจ๊ะ
มาอยู่เฮิง
สิยากอีหยังเจ้าก็มาเซาห้องอยู่
เออ แต่น้ำอยู่ข้างนอกสิคือกับโรงหมออยู่บ่บ่ได้คือใด
คือกัน
คือกันบ่
เอออยู่ของไอ้ก่อน
กันแนวนี้บ่
น้ำอันเดียวกันเบิด
อันเดียวกันเบิด
น้ำมันเดียวกัน
ตัวปากเชอาบน้ำอันเดียว
น้ำประปาอันเดียว
บ่
อ่ะ
หวยเขาจะหาซื้อบ้านอยู่ปากเซ
อาป่วยคืออยู่เมืองดามบ้านไปเลย
บ่นะ กันจะมีเงิน
หาซื้อบ้านอยู่ปากเซหลังหนึ่งแล้วมาอยู่พี่
โอ้
ขาว
บ่ได้ขาว
เฮ็ดจัก
ลงทุนเพื่อความขาว
ชาติหน้าเจ้าสิได้จักบ่
เฮ็ดจักสะอาดแล้วสิมีเงินมา
เออ
สิมีเงินมาซื้อบ้านอยู่นี่เนาะ
ซื้อ บ้านนอกมาอยู่ในเมืองบ่มีปัญญาแล
เออ
กันในเมืองไปอยู่บ้านนอก
ในเมืองหันเขาอยู่นี่แต่เฮิงแล้วเนาะเขาเกิดอยู่นี่ตั้งแต่กกแต่เขาแต่ไรแล้วเนาะ
เกิดอยู่ ได้ อยู่
บางคนก็มีเงินมาซื้อที่อยู่พี่เนาะสบาย
คัน
กัน
มีอีดีอีดออันนี้เจ้าหน้าคือเฮาห้อย
อืม
เออน้ำทั่วเมืองปากเซมันอันนี้เนาะเฉพาะเขาจังขาว
เจ้าหน้าคือเฮาแต่
หันเด้เขาสิเอาไปฮอดบ้านเฮาพุ่นในน้ำประปา
บ่
เขาเอาไปฮอดแล้วนั่นเด้
บ่
กายสะพายสิฮอดหลัก17
เออเนาะ
เออ เห็นบ่เขาบูดเขาใส่
เออเนาะ
จังไดก็ฮอดเรือนลุง
มันหาเออ มันขามน้ำเชบ่ได้ <laughs> เราไปบ้านเฮา
เออ เอาก็ย้ายเรือนออกมาอยู่นาขาม
เจ้าก็ ยากอีหยังเออเจ้าก็มาหาเป้าอยู่นะคะ
เออ
ไปหาบ่เนาะ
มาอาบเอาน้ำไปอาบ
เออมาหาเป้าอยู่บ้านนะคะมันจะขาว
หาบเอาน้ำอยู่วัดนากาม
เออ เห็นบ่เห็นบ่
ตั้งแต่หาบเอาน้ำเสปานใด
เห็นบ่บักดำ
น้ำเสก็ดำคือเก่าเนาะ
บักดำมันว่า บ่ให้อาบเด้อน้ำก๊อก
น้ำเซก็ดำ
เช
ลูกข่อยสิดำอาบน้ำลืมพุ่น ไปถอกเอาน้ำลืมอาบ
รอเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวหมอสิตรวจอีกทีหนึ่ง
รอ
อ่า
มาจะถ่ายแต่เฮิง ใส่น้ำแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ก็ มาแต่กวดนะบ่
มาแต่
หมอพา
เนี่ยคือจังว่ามีบ่วงสองอัน
ไปกวดไปเอ็ก
ไปเอโก
ยามใดจังจังอยู่ไสค่ะ
ไปโก
เอโกอีกเทื่อหนึ่งมื้อเช้านี้แบบว่า
เขา
ตัวนี้เป็นท่านหมอใหญ่เนาะมาเอโก อีกทีหนึ่งตัวนั้นน่ะเป็น
อ๋อ
ใหญ่เพิ่นเอาไปกับขี้เหงื่อ
ฐานหมอน้อย
ท่านหมอน้อย นี่ท่านหมอใหญ่เพิ่นก็บอกว่า
นะ มันไปใส่
มันอยู่ในถุงตัวนี้
ลูกค่ะมันอยู่ท่าแบบว่า
สิมีบ่มี
ถ้ามันเป็นท่าอีกท่าหนึ่งน่ะสิได้ผ่าเพิ่นว่า
บ่
ถ้ามันแบบน้ำตอนนี้มันเป็นท่าอีกแบบหนึ่งสมมุติท่าเบื้องนี้สิได้ผ่า ตอนนี้ลูกข้อยอยู่ท่าเบื้องนี้ให้รอไปก่อน
ขากบเลาะ กบง่อยขอน
นี่หอเขาบ่ได้
โอ้อะโดย
อาจสิมาเอา
โอ้ยลำบากแล้ว <laughs> ตอนนี้กับป้าเพิ่น หิวข้าวอ๋อ
หิวข้าวมาเด้อมาเด้อกิน
เขา
อดข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ให้กินข้าวตอนตรวจ
ข้าวตอนดึก
เพิ่นให้อดฮอด2 ทุ่มก็เลย
เจ้าก็สิกินมัน
กินข้อยกินหน่อยหนึ่ง
กิน
ตอนนี้เพิ่นก็แล่นน้ำเนาะใส่น้ำ อันนั้น
รอบมื้อเช้าเพิ่นก็สิตรวจอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ก็
เพิ่นสิติดตามอาการ เรื่อยๆนั่นแหละ
อืม
บางที ก็เกิดเองได้
โอ้
บางทีก็บ่ได้ผ่าหรอก
อืม แม่นความเพิ่น
เพิ่นก็รอหั้นแหละก็ตามหมอแหละพี่น้องหมอว่าแนวใดก็ แนวนั้น เพิ่นสมควรผ่าเพิ่นก็สิผ่าให้เราเองเนาะ
เราคือบ่ได้ เปิดแอร์
มันหนาว
หนาว <laughs> ว่าแล้วใส่แอร์บ่คุ้มเลย
ว่า
บ่คุ้มเงิน
แม่เจ้าก็ว่าหมอดก็หมอดเลย
บ่คุ้มเงินวันละแสนเด้พี่
หมอดก็ว่าหนาว
อืม
น้อง
วันละแสนก็ 300
เออ 400
เฮ้ย370ประมาณ
370เนาะประมาณนั้น
380ตอนนี้กินข้าวกันเนาะเวลาประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 22 นาทีเนาะ ก็หิวข้าวแล้วพี่น้องบ่น้อยก็หิวคือกัน อาหารมันจักจั่งใดเนาะ กลืนลงอยู่บ่กิน
บ่ถูกปาก
เออโอ้มันถูกแต่ทางข้าง กินยังถูกเดี๋ยวนี้
เออ <laughs> มันได้ไหลไปทางนี้เบิดบ่ถูกปาก
สิได้ผ่าอยู่บ่เด้ สิได้ออกมื้อใดเดะ
ตอนนี้บ่ลืมบอกพี่น้องว่า มันเปิดแค่2เส้นพี่น้อง
อืม
มดลูกเราก็เปิดแค่2เส้น รอไปอีก
สิได้เมือบ่จักเนาะ พังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ เมือ
บ่ได้เมือดอกเนาะ
น่ะบ่ละเมิดหรอก
มาจะได้
บ่เมือ
คันมดลูก
มา
ก็ต้อง
เอาน้ำ
เปิดจั่งซี้
จั่งใดสนใจอันนี้เดี๋ยวพอให้
ใส่น้ำเขาแห้ง
โอ้ถ้าใส่น้ำนี่บ่ให้เมือเลยเนาะ
หมอก็ นัดอันนั้นเพิ่นวันที่27สิฮอดไสแล้วออก มื้อ
รออันนั้นเนาะ อันนั้นก็สิอยู่ปากเซแหล้วเป็นคนในเมืองแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
คำน้อย
เสื้อขาว
คำน้อยก็สิรอเบิ่ง
อาบน้ำคลอรีน <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวตอนดึก
มามาลงเอิ้นพี่น้อง
เอาน้ำข้าวปุ้นเขาใส่ขิง
แต่ก็รอเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
จักนาทีแล้ว EP มื้ออื่นเช้าจั่งตอนนี้ก็จบคลิปไปเลยซะ
เออก็จบคลิปนะพี่น้องอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆเนาะ
อัปเดตตอนดึก
ตอนดึก ตอน10 โมงประมาณ11 โมงเราก็สินอนเนาะ
ประมาณ 10 โมง 11 โมงก็นอน
เขากับข้าวปุ้นเด้อ
จักสินอนหลับจักบ่ได้นอนอยู่โรงหมอ
เออ
ย้านบ่หลับเบิดคืนนะ
คิดฮอดบ่นอน
ไปแล้วลูกเอ้ย
นี่กับป้าเพิ่นก็เสียสละเนาะมา เผามื้อนี้โอ้ยมานอนเผา
โอ้ยจะสิได้ลูก
ป้าคัน
มีผู้ใดเนาะ
อืม
กับปะ
ตลอดมีแต่ป้าไอ้นี่มา
ป้ากับลุงตลอดเวลาเจ็บเป็นอิหยังพี่น้อง
เออ
บ่มีไผ ก่อนหมู่แม่นป้ากับลุง
เนาะ
มา
มันยังผู้เดียวเนาะได้เอื้อยน้องอันนี้ก็เอื้อยน้องผู้ชายเนาะ ก็นั่นก็ค่านะแต่ลูกอยู่ใกล้แน่สะดวกแน่จักหน่อยแต่ <laughs> ฝากสองคนหันปัดค่ามันจะค่าเบิด
มันอยู่ไกล
สะดวกก็แม่มาแล้วแบบ
อืม
ดูแลดีผู้นี้
อืม
ญาติพี่น้อง
มันจะลงคำหน่อยแหละ ป้า
ไปพ้อกันมื้อ EP หน้าก็ซั่นก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
เจอกันมื้อหน้า บ๊ายบาย
กดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องไป สู้ๆ